ดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบ กันยายนถึง ห้า ตุลาคมนะครับ ของชาวราศีมีนกรกฎพิจิก ในช่วงแรกเราจะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีมีนท่านใดนะครับ ที่มีการเลิกลากับคนรักไปแล้วมาดูดวงในคลิปนี้ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ถ้าคุณไปดูแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่เนี่ยนะครับ แล้วคุณรู้สึกว่ามัน ยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเนี่ยมันยังไม่ได้หลุดออกจากกันเนาะค่อยดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ต่อไปได้เลย แต่ถ้าเกิดชาวราศีมีนท่านใดไปดูมาแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่เนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงแล้วล่ะอันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเนี่ยมันหลุดออกจากกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คุณกลายเป็นคนโสดเต็มร้อยแล้ว คุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ชาวราศีมีน คน โสดว่าปัจจุบันเป็นยังไง ปัจจุบันคือประมาณช่วง สิบเก้า กันยา ช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าพยายามทำอะไรหลายอย่างให้มันค่อนข้างดีขึ้น ในเรื่องการงานเรื่องชีวิตที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะครับ คุณค่อนข้างแบบเหนื่อยอ่ะ มีความเหนื่อยในชีวิตเบื่อเหนื่อยแล้วเบื่อด้วย ไม่เบื่อสิแค่เหนื่อยอย่างเดียวนะครับ จริงๆชาวราศีมีนมีคนแอบชื่นชมชื่นชอบคุณอยู่เหมือนกันนะ แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่กล้าเข้ามาเข้าหาคุณนะครับ เนาะ ซึ่งคุณก็รู้สึก ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันไม่จำเป็นต้องแคร์ใครนะ ช่วงนี้จริงๆชาวมีนอ่ะ ถ้าคุณเปิดตัวมากกว่านี้นิดนึงนะ มันจะมีคนกล้าเข้ามามากกว่านี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน <laughs> นะ นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูในอนาคตกัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบ กันยายนถึง ห้า ตุลาคมเนี่ย คนโสดชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันนะครับ ไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะ ชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบ กันยายนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง ห้า ตุลาคมเนาะ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้ แต่จะมีชาวราศีมีนบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู ยี่สิบ กันยายนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนก่อนละกันชาวมีนคนโสดเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้มีคนโสดรู้สึกว่าแก้ไขปัญหาต่างๆค่อนข้างประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินเนี่ยค่อนข้างแก้ไขปัญหาแล้วก็ได้รับได้รับได้เขาเรียกอะไรได้รับความสำเร็จดีลุล่วงดีนะครับและช่วงนี้ระวังนิดนึงเนาะจะมีคนรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจคุณเท่าไหร่จะมีค่อนข้างมีคนหมั่นไส้หรือมีศัตรูเกิดขึ้นกับตัวคุณเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้เพราะดวงคุณเหนือกว่าเขาเนาะเขาจะแพ้ภัยไปแพ้ภัยไปเองฉะนั้นช่วงนี้ก็อยู่เฉยๆไปแล้วกันเนาะ ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยคุณก็จริงๆชาวมีคนโสดมีคนมาชื่นชอบคุณจริงๆนะแล้วก็ยินดีด้วยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนโสดชาวราศีมีนมันจะมีใครคนจะมีใครคนใดคนหนึ่งจะมีใครบางคนฝ่าฟันความกลัวของเขาเองเข้ามาจีบคุณมาสานสัมพันธ์จะเริ่มเขาจะเริ่มมา แสดงตัวคุณเลยเนาะอันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสามสิบอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือล่ะที่ไม่มี ที่ไม่มีใครเข้ามามีมีแค่เขาแอบชื่นชมเนี่ยคุณก็รู้สึกไม่เป็นไรฉันก็อยู่คนเดียวได้ถ้ามันยังไม่มีใครเข้ามาช่วงนี้ฉันก็แฮปปี้ดีนะครับ แล้วก็ยี่สิบแปดกันยายนถึง ห้าตุลาคมล่ะชาวมีนคนโสดเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยนิดนึงใช้ปากทำงาน <laughs> เยอะมากๆต้องพูดเยอะอะไรเยอะมากๆแต่ว่ามันนำพาความสำเร็จมาให้เนาะแล้วช่วงนี้ชาวราศีมีนก็จะมีการแอบไปมองคนนู้นคนนี้ อาหารหูอาหารตาบ้างแต่เป็นแค่การแอบมองแอบเหล่ๆเฉยจะไม่มีการพัฒนาอะไรทั้งสิ้นเพราะคุณรู้สึกว่าฉันอยู่ตัวคนเดียวอย่างนี้ก็ดีแล้วนี่ฉันจะหาเรื่องปวดหัวดีกว่าตอนนี้ฉันก็มีแฮปมีความสุขดีถ้าฉันไปเริ่มกับใครช่วงนี้เดี๋ยวไปเจอคนไม่ดีแล้วฉันทำไงล่ะนะครับช่วงนี้คุณมีนก็เลยอยู่คนเดียวไปเรื่อยๆก่อนแล้วคนที่แอบชื่นชอบชื่นชมคุณน่ะอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนาะที่มีคนแอบชื่นชมคุณอยู่อ่ะ เขาก็ไม่กล้าเข้ามาอยู่ดีเขาก็ค่อนข้างหงุดหงิดว่าทำไมคุณ ทำยังไงดีว่าไม่กล้าเข้ามาจีบอะไรเงี้ยเขาจะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นเหมือนกันนะ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดชาวราศีมีนไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีมีนคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีกรกฎนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่นะครับของชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอย่างยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ เออชาวกรกฎคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้ว ก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ถ้าคุณกลับไปดูแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ย ยังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับก็ให้ดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ต่อไปได้เลยแต่ถ้าเกิดชาวกรกฎท่านใดที่ไปดูดวงความรักคนที่มีคู่แล้วแล้วคุณรู้สึกว่ามันเออมันไม่ตรงแล้วอันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะคุณกลายเป็นคนโสดเต็มขั้นแล้วคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เอาล่ะนี่มาดูกันเนาะกรกฎคนโสดปัจจุบันเป็นยังไงปัจจุบันคือประมาณช่วงที่สิบเก้ากันยายนเนาะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้กรกฎคนโสดก็ไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักเท่าไหร่เพราะคุณรู้สึกว่าอยากตัดปัญหาเรื่องความรักทิ้งไปฉันเหนื่อยฉันเบื่อแล้วตอนนี้ฉันขออยู่คนเดียวโสดๆสวยๆหล่อๆดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องความรักเนี่ย ถ้าถามว่าอยากมีไหม คือคุณค่อนข้างมีความ ไม่เขาเรียกอะไรปิดใจในเรื่องความรักไปค่อนข้างสูงเลยเพราะคุณรู้สึกว่ากลัวว่ามันจะมันทำร้ายคุณอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นเรามองว่ากรกฎหลายๆท่านปิดใจไปเลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันในอนาคต ยี่สิบ กันยายนถึง ห้า ตุลาคมเนี่ยกรกฎคนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ห้า ตุลาคม มาดูกันเออโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้แต่จะมีชาวราศีกรกฎ นะครับคนโสดบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนกันเนาะกรกฎคนโสดช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้คุณก็รู้สึกฉันอยู่ตัวคนเดียวได้ฉันทำอะไรได้หลายอย่างอย่างมีความสุขดีเรื่องความรักหรอยังไม่เอาอ่ะกลัวกลัวเจอคนไม่ดีแล้วช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีใครถูกสเปคเท่าไหร่แล้วช่วงนี้อ่ะถึงจะมีคนถูกสเปคจริงคุณก็ไม่กล้าไปเริ่มต้นใครกับใครเท่าไหร่เพราะคุณมีความกลัวกลัวว่าประวัติศาสตร์ไปซ้ำรอยแล้วก็กลัวว่าคนที่คุณจะรักมันจะดีคนที่คุณไปชื่นชมมันจะดีจริงหรือเปล่าเนาะมันมีคำถามหลายอย่างขึ้นบนหัวกรกฎฉะนั้นกรกฎก็ค่อนข้างปิดใจนะครับ เออไม่ใช่ปิดใจสิ กรกฎส่วนใหญ่ก็เลยค่อนข้าง จะดูท่าทีนะครับดูท่าทีไปเรื่อยๆจะไม่จะไม่เปิดใจให้ใครแบบว่าปุ๊บปั๊บอะจะดูท่าทีไประยะยาวมากกว่านะครับ แล้วก็เออยี่สิบแปดถึงยี่สิบแปดกันยายนถึงห้าตุลาคมนะกรกฎเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ก็เออกรกฎระวังนิดนึงเนาะเออประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีคนไม่ดีเข้ามาหาคุณดูดีๆด้วยถ้าใครเข้ามาจีบคุณในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นประเภทไม่ได้หวังระยะยาวหวังแค่ชั่วคราวนะครับแต่กรกฎก็รู้ทันแหละเนาะกรกฎไม่ใช่คนโง่กรกฎจะรู้ทันว่าเอ้ยความรักแบบนี้ฉันไม่ต้องการแล้วคุณก็ค่อนข้างตัดไปเลยไม่ค่อยสนใจเขาเองก็จะผิดหวังไปเนาะเพราะคนคนไม่ดีจะผิดหวังไปแต่คุณก็ ไม่ได้เกลียดอะไรเขานะอืมก็ฉันรู้นี่ว่าคุณไม่ได้หวังยืดยาวฉันก็ปิดใจไปแล้วฉันก็จะไม่สนด้วยกับคนประเภทนี้นะครับกรกฎก็อยู่คนเดียวสวยๆหล่อๆไปช่วงนี้นะก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้นะครับกรกฎคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมจะดูเรื่องคู่ที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีพิจิกนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่เนาะของชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ดูได้ตั้งแต่วันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตาม หลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็เออ พิจิกคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้วก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ถ้าคุณกลับไปดูแล้วดวงความรักคนที่มีคู่อ่ะแล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่มันแปลได้ว่าดวงคุณกับกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกันเนาะก็ให้ดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ต่อไปได้เลย แต่ถ้าเกิดชาวราศีพิจิกท่านใดที่ไปดูมาแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงแล้วเนี่ย นะครับอันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดออกจากกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ อ่ะมาดูกันเนาะพิจิกคนโสด ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างปัจจุบันคือนับตั้งแต่วันที่สิบเก้ากันยายนเนาะ ช่วงนี้คุณก็รู้สึกเหนื่อยๆในเรื่องการงานเนาะมีปัญหานู่นนี่นี่นั่นเข้ามาทำให้ความรักคุณไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องความรักเท่าไหร่เพราะคุณอยากจัดการในเรื่องการงานให้ให้เสร็จสรรพมากกว่านะอยากเคลียร์ปัญหาอยากทำอะไรอย่างให้มันเสร็จทีละเรื่องเรื่องความรักก็เลยมองข้ามไปเลยในช่วงนี้นะแต่ถามว่าในใจลึกๆอยากมีไหม คือมันก็อยากมีความรักที่ดีแหละแต่ช่วงนี้ในเรื่องในเรื่องการงานมีปัญหาฉันขอเคลียร์เรื่องการงานก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูในอนาคตเนาะระหว่างวันที่ยี่สิบตุลาคมถึงห้า ยี่สิบกันยายนถึงห้าตุลาคมเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ เอ่อ แล้วไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ย เป็นคำทำนายระหว่างวันที่ยี่สิบกันยายนถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบแปดกันยายนถึงห้าตุลาคมโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้แต่จะมีชาวราศีพิจิกคนโสดบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนกันเนาะพิจิกคนโสดเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ช่วงนี้คุณก็รู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยากจัดการเคลียร์ปัญหาต่างๆให้เรียบร้อยแล้วคุณก็รู้สึกว่าเออจัดการได้ละมีความสบายใจเกิดขึ้นนะก็เรื่องความรักเนี่ยคุณก็รู้สึกยังไม่ค่อย เขาเรียกอะไรล่ะ มันอยากมีไหมมันก็อยากมีแต่ตอนนี้มันเหมือนหลายๆอย่างยังไม่พร้อมแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาที่ถูกใจจริงๆมันทำให้คุณก็อยู่คนเดียวไปเรื่อยๆอยู่แล้วคนที่คนที่คุณไป แอบชอบหรือแอบมองเนี่ยเขาก็ยังไม่มีปฏิกิริยาคุณเท่าไหร่มันทำให้คุณต้องอยู่คนเดียวไปเรื่อยๆก่อนในช่วงระยะเวลานี้นะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ยี่สิบแปดกันยายนถึงห้าตุลาคมล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ ช่วงนี้พิจิกคนโสดช่วงนี้จะมีคนมาเบียดเบียนเบียดเบียนคุณขอความช่วยเหลือคุณสร้างความทุกข์ยากลำบากใจให้คุณในช่วงนี้แต่คุณก็ ทำอะไรไม่ได้อะนะแต่คุณจะปฏิเสธการช่วยเหลือไปนะครับไม่ว่าเขาจะมาขอความช่วยเหลือในรูปแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ในเรื่องความรักคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยความรักฉัน ยังไม่อยากยังไม่พร้อมที่จะมีเท่าไหร่เนาะทำไมปัญหาฉันเยอะจังวะปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มันเยอะหมดเลยฉันก็เลยไม่พร้อมที่จะมีความรักเท่าไหร่แต่อยากมีไหมมันก็อยากมีความรักที่ดีแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันมันยุ่งยากและวุ่นวายมากๆเลยฉันก็ขอ ความรักเป็นเรื่องรองแล้วกันขอไปสนใจในเรื่องอื่นก่อนดีกว่า ก็จบการดูดวงความรักคนโสดชาวราศีพิจิกไปแค่นี้นะครับ ชาวราศีพิจิกคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เนาะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะ